ก่อนที่คุณจะออกไปทำอะไรของตัวคุณเองเนี่ยออกจาก comfort zone คุณออกไปด้วย winner mindset หรือ loser mindset คนเราเนี่ยในทุกวัฏจักรเนี่ยนะครับ มันจะมีคนอยู่ 2 ประเภทครับ winner กับ loser นะถ้ามองให้ดีเนี่ยมันจะเหมือนพีระมิดสามเหลี่ยมครับ บน top สุดเนี่ย 1%เนี่ยของ 100%นั่นเนี่ยคือ top of top ซึ่งคนเนี้ยมีน้อยมากนะเป็นยอดพีระมิดขององค์กรของประเทศของโลกนี้เนี่ยก็จะมีไม่กี่คนถัดลงมาก็จะเป็นประมาณอีก 9%ที่เหลือ รวมทั้งหมดเนี่ยคือ 10%เนี่ยที่อยู่บนยอดพีระมิดเนี่ยอันเนี้ยคือบุคคลที่ ควบคุมชะตากรรมขององค์กรของโลกที่เหลือ 90%เนี่ย เราบอกว่าเป็น loser อันนี้คำพูดอาจจะดูแรงนะฮะแต่จริงๆพูดให้เห็นชัดก็คือ ผู้ชนะผู้กุมอำนาจกุมทรัพยากรทั้งหมด กับผู้ที่ต้องเล่นตามเกมเขา 90%พูดอย่างนี้แล้วกันนะครับ ซึ่งไม่ได้มีอำนาจในการต่อรองหรืออะไรสักเท่าไหร่นะครับ ผมจะบอกว่าคน เราส่วนใหญ่เนี่ยเป็น loser ต้องพูดอย่างนี้ก่อน เพราะ 90%คือ loser ถูกไหมคนเราเนี่ย majority ของสังคมคือ loser นะ คือคนที่ไม่ได้มีอำนาจต่อรอง คือคนที่ไม่ได้ควบคุมนะครับ แต่ถูกควบคุมทำตามระบบนะครับ ไม่ได้เป็นคนสร้างระบบ อะไรที่เป็นเกี่ยวกับ loser เนี่ยจะขายได้ดี ตัวอย่างเช่นฮีโร่ เวลาเราพูดว่าฮีโร่มาจาก loser เป็นคนที่ไม่มีอะไรมาก่อนเลย เป็นขี้แพ้แล้วอยู่ดีวันหนึ่งกลายมาเป็น winner อย่างเงี้ย มีการ transform ขึ้นมาอย่างเงี้ยโหหนังประเภทนี้ขายดี ซึ่งเป็นพล็อตเรื่องคลาสสิกของฮอลลีวูดอยู่แล้วฮะ มันต้องจากห่วยเจ๊งจนแล้วขึ้นมารวย กระจอกห่วยแตกโดนรังแกโดนบูลลี่ตอนเด็ก แล้วกลายมาเป็นซูเปอร์แมนหรือกลายมาเป็นสุดยอดยอดมนุษย์ได้ โอ้ไออย่างเงี้ยมีการทำ transformation อย่างเงี้ยหัวเนี่ยเป็นหนังที่เป็นพล็อตเรื่องไอดอลของคนทั้งโลกเลย เพราะคนส่วนใหญ่ในโลกเป็น loser คน 90%โอ้โหชอบหนังแนวนี้ สุดยอด ฉัน admire พระเอกมากๆ เพราะพระเอกต่อสู้ดิ้นรนจนชนะ status เดิมตัวเองมาได้นะครับ อันนี้ผมพูดให้เห็นนะในเชิงของ psychology คนเราเป็นอย่างนี้ เพราะลึกๆ คนเราส่วนใหญ่เนี่ยมีความเป็น loser status อยู่ ผมไม่บอกทุกคนนะ แล้วก็จริงๆ มันไม่ได้ทุกสนาม คุณต้องเข้าใจด้วยคำคำนี้ มันไม่ใช่อยู่ในทุกสนาม เพราะคนเรามันมีสนามได้หลายสนามนะครับ สนามเรื่องการงาน สนามเรื่องการลงทุน สนามเรื่องธุรกิจ ธุรกิจก็มีหลายสนามอีก ลงทุนก็มีหลายสนามอีก บางทีงานมีหลายสนามอีก ธุรกิจเปิดใหม่เนี่ย SME เนี่ย 90%เจ๊งใน 5 ปีแรก คล้ายๆกันนะตลาดหุ้น 90%เจ๊ง 10%เหลือรอด มันจะเป็นวัฏจักรประมาณนี้ฮะ คือธรรมชาติมันคัดสรรแล้ว ต้องพูดอย่างนี้ ว่าเราเหมาะกับอยู่ที่ไหน เราเป็น loser เราต้องออกจากตลาดนั้นไหมเราต้องออกจากองค์กรนั้นไหมหรือบางทีเราอยู่ได้นะ แต่ก็อยู่ในฐานะ loser หรือคนที่โดนปกครอง คนที่เป็น performance แบบ average หรือว่า below อะไรเงี้ย ไม่ได้มีอำนาจต่อรองเยอะ สิ่งที่ผมจะพูดเนี่ย ผมไม่ได้จะมา discriminate ใครว่าคุณเป็น loser หรือคุณเป็น winner นะครับ แต่สิ่งที่ผมจะพูดวันนี้ก็คือว่าการที่คุณจะ jump out หรือคนเนี้ยชอบพูดว่าต้องออกจาก comfort zone คุณได้ยินคำพูดนี้ไหม คนชอบพูดประโยคนี้มากเลย ฮิตสุดๆ โดยเฉพาะพวก life coach ที่ชอบพูด ผมจะบอกว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีนะ การออกจาก comfort zone แต่คุณต้องมา revisit ตัวคุณเองก่อนว่า ทุกวันนี้เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ย คุณมี loser mindset หรือคุณมี winner mindset มากกว่ากันวะสมมติวันนี้ คุณอยู่ในคุณรู้สึกว่าคุณเป็น 90% เนี่ยของคนเนี่ย โดยภาพรวมเนี่ยในองค์กร ในประเทศในสถานที่ต่างๆในที่ทำงานก็ได้ สมมติในที่ทำงานในวันนี้คุณบอกว่า แนวโน้มเนี่ยคุณเป็น 90% ของคนในองค์กรที่ไม่ได้แบบมีภาวะ power ในองค์กรเนี่ย แล้ววันนี้คุณบอกโอ้คุณเบื่องานมากเลย คุณอยากจะออกมาเป็นเจ้าของธุรกิจคุณอยากจะมาเป็น solopreneur entrepreneur เนี่ยอยากจะมารู้สึกว่า ฉันไม่มี ownership ในงานฉันเลยฉันทำกำไรก็ให้บริษัทฉัน บริษัทได้กำไรฉันไม่เห็นได้เงินเลยอะไรเงี้ย หลายๆคนชอบคิดแบบนี้นะผมเห็นหลายๆคนแบบนี้ แล้วก็โดน cheer up ว่าให้ออกไปทำอะไรของตัวเอง ผมจะบอกว่าถ้าคุณเป็น 10% ที่อยู่ข้างบนนะ คุณออกไปทำเลย โอกาสชนะสูง เพราะคุณมี winner mindset อยู่แล้วคือคุณเป็น top แล้ว แล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยองค์กรเนี่ยหรือบริษัทเนี่ยมันไม่ challenge คุณพอแล้วเนี่ย ถ้าคุณมี mindset นี้นะคุณออกไปทำโอกาส ที่คุณจะไม่เจ๊งสูง แต่ถ้าคุณเป็น 90% ขององค์กรที่เป็น loser mindset นะที่วันนี้คุณยังไม่เจ๋งพอนะแล้วคุณบอกคุณเบื่องานคุณไม่ชอบเจ้านายคุณอยากจะมี ownership ของตัวเองของบริษัท แล้วคุณกระโดดไปทำนะ โอกาสเจ๊งสูงมากนะผมจะบอกให้สิ่งที่ผมจะพูดก็คืออะไรรู้ป่ะครับบทเรียนนี้จะสอนให้คุณว่าหลายๆคนเนี่ยชอบฟังจะเรียกว่า propaganda ก็ได้ฮะของพวก life coach ทั้งหลายแหล่ของพวกอ่านหนังสือของแบบ western ตะวันตกแล้วมาพูดให้ฟังหรือแบบ พวก training ทั้งหลายแหล่เนี่ยที่บอกว่าเฮ้ยเราต้องออกจาก comfort zone เราต้องมาเป็นเจ้าของ ธุรกิจของเราเองเราต้องมี ownership อะไรเงี้ย ผมจะบอกว่า จริง ทุกคนเนี่ยอยากจะมี kingdom อยากจะมีอาณาจักรของตัวเองอันนี้เป็นเรื่องปกติเลยครับทุกคนอยากมี แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีได้อ่ะคุณก็จะพูดนะ ทุกคนอยากมีแต่ไม่ใช่ทุกคนมีได้ ผมไม่ได้มา discourage หรือว่าตัดกำลังใจคุณนะแต่ผมแค่จะบอกว่าคุณต้องพร้อมก่อนที่คุณจะออกไปสร้างบ้านของคุณเอง ถ้าวันนี้เนี่ยคุณยังไม่พร้อมเนี่ยที่จะออกไปสร้างประเทศหรืออาณาจักรของคุณเองเนี่ย คุณอยู่อาณาจักรเดิมไปก่อน เพราะพอคุณก้าวออกจากอาณาจักรเดิมปุ๊บหมายความว่าการลงทุนมหาศาลเลยนะความเสี่ยงและการลงทุนมหาศาล แล้วคนที่อยู่ข้างหลังคุณตามมาเพียบเลยนะถ้าคุณล้มจากการสร้างธุรกิจหรือการสร้างอาณาจักรเนี่ยคนที่เหลือนี่รับเละเลยนะก่อนที่คุณจะออกไปทำอย่างตัวคุณเองเนี่ยออกจาก comfort zone คุณออกไปด้วย winner mindset หรือ loser mindset คุณต้อง ซื่อสัตย์กับตัวเองนะแล้วก็มั่นใจในตัวเองพอสมควรนะ ไม่ใช่ว่า แค่เบื่อเบื่อเจ้านายเบื่อเบื่อที่ทำงานแล้วก็บอกว่าฉันพร้อมจะเป็นเจ้าของธุรกิจละฉันออกไปละอันนี้มีสิทธิ์เละสูง ผมแนะนำนี้แล้วกันสำหรับคนที่ทำงานประจำแล้วอยากออกไปเปิดธุรกิจของตัวเองเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าคุณออกไปคนเดียวเลยนะ แบบไม่มี partner นะ ถ้าคุณทำงานมาแล้วเนี่ย3-5 ปีไม่เกินจากนี้นะ คุณออกไปทำเลย แต่ต้องอยู่ใน condition ว่าคุณไม่มีสินที่แบบ load เกินไปนะ คุณออกไปทำเลย เพราะคุณยังไม่ติดอยู่ใน comfort zone ของการเป็นพนักงานประจำคุณยังอยู่ในสภาวะที่ว่าเรียนรู้ที่จะลองผิดลองถูกได้ ไม่ว่าคุณจะเป็น winner หรือ loser ในองค์กรคุณนะ ไม่ผิด เพราะคุณเพิ่งมีประสบการณ์แค่3-5 ปี แต่ถ้าสมมติวันนี้คุณบอกว่าคุณทำงานมา 10 ปี onward ละ 5 ปี 10 ปี onward ละ แล้วคุณยังเป็นกลุ่มที่เป็น loser mindset อยู่อะขององค์กรอะ แล้วคุณว่าคุณอยากจะจ้ำออกไปทำอะไรของตัวเองเงี้ย อันนี้ผมไม่เชียร์ ยกเว้นคุณมี partner นะ ที่คิดว่าเจ๋ง ถ้าคุณออกไปทำคนเดียวเนี่ย โอกาสเจ๊งสูง ผมพูดงี้ เพราะว่า 1 คุณจะอยู่ในวงจรของพนักงานกินเงินเดือนมายาวเกินไปละ 10 ปีเนี่ยคุณอาจจะเริ่มรักสบาย แล้วคุณก็อาจจะมีภาระหนี้เยอะละ อันที่ 3 ก็คือว่าคุณออกไปแบบไม่ใช่ตัว top ออกไปเปิดอะคุณเป็นตัวแพ้ออกไปเปิด โอกาสเจ๊งมันสูงอยู่แล้ว ในภาวะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ปัจจัยหนึ่งมิจฉาชีพเยอะขึ้นมาหลอกเอาเงินคุณ เอาหลอกเงินไปลงทุนทำนู่นทำนี่ แล้วตัวคุณเองก็เบื่อ แล้วก็มี loser mindset อยู่แล้วสามองค์ประกอบเนี่ยโอ้โหมันเหมาะเจาะมากเลยทำให้คุณอาจจะอยากออกจาก comfort zone แบบที่คนชอบพูดกัน แล้วก็ไปสร้างอาณาจักรของคุณในเวลาที่มันไม่เหมาะสมเลย เวลาไม่เหมาะสม mindset คุณก็ยังไม่พร้อม เงินก็กระเสียกระสน โอกาสเจ๊งสูงมากๆ ผมไม่อยากให้คุณตกอยู่ในสภาวะนี้ เพราะผมเชื่อว่ามีหลาย ๆ คนที่โดนสื่อโดนหลาย ๆ อย่างในออนไลน์เนี่ยชักจูง ชี้นำไปในทางที่ไม่ถูกต้องนะ แล้วก็อาจจะ เสียเวลาเสียใจเสียเงิน แล้วก็เดือดร้อนครอบครัวตามมา ถ้าชอบคลิปนี้กด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ แล้วพบกับ T-RAM The Social College ครั้งถัดไปครับ สวัสดีครับ